บทที่ สามสิบสอง ที่ลำน้ำ ไทยพายเรือให้หยานั่ง หญิงสาวเงียบเฉยจนผิดสังเกต ก็ขืนพูดมากเขาจะจับสังเกตได้ปะไรว่าแท้จริงแล้วหล่อนคือใคร จึงนั่งเงียบซะ แล้วเขาก็ถาม ทำไมถึงนั่งเฉยซะละคุณ ก็จะให้วิ่งเล่นบนเรือหรือไง ไทยหัวเราะออกมาเบาๆ ตัวจริงกลับมาแล้ว หยาค้อนควับจ้องหน้าไทย นายหมายความว่ายังไง ไทยมองหน้าหยา นิ่งแล้วก็พูดจริงจัง ผมไม่ได้เป็นเด็กนะคุณหยา จะได้ให้คุณมาหลอกเล่นง่ายๆ แค่ทาตัวดำหัวหยิกอย่างนี้ ทำไมผมจะจำคนที่ผม ไทยอึ้งๆไปก่อนที่จะกลบเกลื่อน รู้จักไม่ได้ หยาตกใจพึมพำ นายรู้ ผมจะไม่ถามคุณหรอกนะว่าคุณปลอมตัวมาที่นี่ทำไม แต่ถ้าคุณไม่อยากให้ใครรู้ ผมก็จะไม่บอกใคร ชายหนุ่มเปลี่ยนไปคุยเรื่องอื่น ผมชอบอากาศที่นี่ เย็นดี คงดีไม่น้อยนะ ถ้าทุกอย่างแถวนี้จะคงอยู่กับธรรมชาติทั้งหมด โดยที่ไม่มีอะไรมาเปลี่ยนแปลง ได้ยินเขาพูดอย่างนี้ หยาก็ยิ่งรู้สึกตัวว่าผิด หล่อนไม่น่าเอาอารมณ์มาเป็นเครื่องตัดสินใจจนต้องปิดตลาด แต่ก็ช่างเถอะ เราคงกำหนดให้ตรงกับใจไม่ได้ทุกสิ่ง ชายหนุ่มถอนใจและพูดยิ้มยิ้มพร้อมกับนัยน์ตาเป็นประกาย ผมอยากให้ถึงประเพณีใส่กระจาดเร็วๆจัง ทำไม ไทยสบตาหยาและยิ้มสดใส พูดเย้าๆว่า อ้าว ผมก็ได้จะไปหาคนที่ผมชอบไง หยาไม่พูดอะไร รีบหันไปทางอื่น นึกในใจ คนบ้า แล้วมาพูดอะไรต่อหน้าฉัน แล้วเขาก็พูดต่อ ว่าแต่คุณไม่อยากรู้หน่อยเหรอ ว่าคนที่ผมชอบเป็นใคร ก็คุณดอกแก้วอะไรนั่นไง ประโคมข่าวกันอยู่ได้ทุกวัน พูดถึงชื่อดอกแก้ว หล่อนก็ชักหงุดหงิดจึงสั่ง นี่พายเรือกลับได้แล้ว ฉันง่วงนอน เช้าวันรุ่งขึ้น หยาก็ไปตลาดแสนรัก ในคราบของมิสดอลลี่และมิสพิชชี่ ตลาดที่ไทยสร้าง น่าเดินจนใจหาย จนหยาชักสนุก หญิงสาวช่วยชาวตลาดทำงานทุกอย่างเท่าที่จะทำได้ รวมทั้งส่งเสียงเรียกลูกค้า เมื่อเห็นฝรั่งกับนิโกพูดไทยได้คล่องปรื๋อ ก็กลายเป็นสิ่งที่ดึงดูด ผู้คนแห่เข้ามาซื้อ แล้วก็มาถ่ายรูปคู่กับหยาและกำไล ชาวตลาดขายของดีกันใหญ่ และในที่สุดสองนายบ่าวก็กลายเป็นขวัญใจชาวตลาด ดอกแก้วคำรามฮึ่ม บอกกับกอกล้วยว่าฉันจะหาทางฉีกหน้ายายหยากับกำไลให้ได้ แล้วเมื่อนั้นชาวตลาดก็จะยิ่งเกลียดหยาเป็นทวีคูณที่บังอาจมาหลอกลวง ดาราสาวรีบหลบออกไปหาชิดชัยที่ร้านอาหารเล็กๆแห่งหนึ่ง มีอะไรถึงได้นัดผมมาซักกระทันหัน ผู้รับเหมาหนุ่มเอ่ยถาม ฉันมีเรื่องให้ช่วย หล่อนกระซิบเบาๆ เรื่องอะไร ยายหยา ฉันสงสัยว่ามันจะปลอมตัวเป็นนิโกรตัวดำปี๋เข้ามาที่นี่ ฉันอยากให้นายกระชากหน้ากากมันออกมา แล้วนายอยากได้อะไรก็บอกมา ฉันจะทำให้ทุกอย่าง บังเอิญเหลือเกินที่มุกดาขี่รถจักรยานเพื่อมาซื้อข้าวต้มไปให้หนึ่งที่นอนพักอยู่ เด็กสาวเห็นชัดถนัดตาว่าดอกแก้วกระรับบุหนิงนัดพบกับอันธพาลชิดชัย เด็กสาวถามตัวเองอย่างแปลกใจว่าสองคนนี้รู้จักมักจี่กันตั้งแต่เมื่อไหร่ แต่หาคำตอบไม่ได้ เมื่อเจอกับหนึ่ง มุกดาจึงรีบบอกทันที ถ้าเป็นอย่างที่เธอบอกมันก็น่าแปลก เพราะสองคนนี้ไม่น่าจะรู้จักคบหากันได้ ยายดอกแก้วทำท่าแปลกๆตั้งแต่มาที่นี่แล้ว ฉันว่าครั้งนี้มันต้องมีแผนการอะไรแน่ๆ เอาเป็นว่าเราสองคนต้องจับตามองมันให้ดี มีอะไรจะได้ช่วยเหลือกันได้ทัน มุกดารับปาก คืนนั้นที่ฟาร์ม ไทยมีงานเลี้ยงฉลองความสำเร็จของตลาด ไทยจัดบาร์บีคิวเห็ด สุกี้เห็ด และอาหารที่ทำจากเห็ดเลี้ยงทุกคน แล้วทุกคนก็กินอย่างกันอย่างเอร็ดอร่อย ถวัลย์เดินนำเถ้าแก่ฮงเข้ามาร่วมรับประทานอาหารโต๊ะเดียวกับหยา กำไร ดอกแก้ว แล้วก็กอกล้วย มามาเถ้าแก่มานั่งตรงนี้ จัดงานอะไรซะใหญ่โต เถ้าแก่ฮงเอ่ยถาม พร้อมทั้งชำเลืองมองไปทางหยา หญิงสาวยิ้มให้ผู้เป็นพ่อแล้วมองไปทางอื่นด้วยความกลัวว่าคนจะเห็นพิรุธ ไทยมันจัดงานเลี้ยงฉลองความสำเร็จของตลาด และต้อนรับแขกที่มาจากต่างประเทศ เผื่อเขาประทับใจจะได้เป็นการโปรโมท ถวัลย์บุ้นไว้ไปทางหยากับกำไล เถ้าแก่ก็ยิ้มนึกขำ ไทยรีบเสริมต่อไปนัยๆว่า และอีกอย่าง มิตรสองคนนี้เป็นคนน่ารักใจดี มีน้ำใจด้วยครับเถ้าแก่ เลยอยากตอบแทนเขาบ้าง หยาก้มหน้าอดเขินไม่ได้ แม้เขาจะไม่ได้ชมตรงๆ หญิงสาวลุกขึ้นเดินเลี่ยงไปย่างบาร์บีคิวเห็ด และไทยก็เดินตาม ชายหนุ่มเดินเข้ามาประชิดตัวหญิงสาว และนั่นก็ยิ่งทำให้ดอกแก้วสะบัดหน้าพรึดอย่างไม่พอใจ ไม่มีทางที่หล่อนจะปล่อยให้อีเห็ดสด หยาแย่งคุณไทย ชอบไหมครับคุณหยาอาหารวันนี้ มาถามอะไรฉัน ก็ถ้าชอบ ผมจะได้ทำให้คุณทานทุกวันไง หยาหน้าแดงจัดอ้าปากจะว่าไทยก็ชิงพูดขึ้นน้ำเสียงเย้ายวน อย่านะ ขืนใครได้ยินคุณพูดไทยคล่องปรื๋อกับผม คุณเสร็จแน่ หยาได้แต่ค้อนแล้วก็ทำปากขมุบขมิบ ดอกแก้วที่เล็งไทยกับหยาอยู่นานก็รีบเดินมา อร่อยจังเลยค่ะคุณไทย อาหารเพื่อสุขภาพทั้งนั้น นี่ถ้าดอกแก้วได้ทานแบบนี้ทุกวัน รับรองสุขภาพกายสุขภาพใจต้องดีแน่ๆค่ะคุณไทย แล้วดอกแก้วก็หันมาถามหยาเป็นเชิงขอความเห็น มิสล่ะคะชอบไหม ไม่ค่ะ หยาแกล้งพูดแบบไม่ถนอมน้ำใจ พอดีสุขภาพทั้งกายและใจของฉันมันดีอยู่แล้ว โดยไม่ต้องพึ่งอาหารเสริม ดีจังเลยนะคะ ว่าแต่ทำไมมิสถึงต้องใส่แว่นตลอดเวลาด้วยล่ะคะ ยิงคำถามที่ให้คุณหยาหน้าแตก แต่หยากลับแก้ต่างไปว่า เออ พอดีฉันแพ้แสง ขอตัวนะคะ แล้วหยาก็รีบเดินเลี่ยงไป ทิ้งให้ดอกแก้วยืนกับไทย และดาราสาวก็แยบออกไปว่า มิสนี่ดูแปลกๆนะคะคุณไทย ทำอย่างกับปลอมตัวมาอย่างนั้นแหละ ไทยแก้ตัวแทน ฝรั่งเขาก็ชอบทำอะไรแปลกๆทั้งนั้นแหละครับคุณดอกแก้ว คำถามของไทยยิ่งทำให้ดอกแก้วไม่พอใจนัก พูดอย่างนี้หมายความว่าเขาจงใจเข้าข้างยายคุณหยาชัดๆ แกล้งเรียกร้องความสนใจด้วยการสะบัดมือ เล่าเล่า อุ๊ยร้อนจัง ดาราสาวรีบยื่นมือมาให้ไทย ตะกี้มือดอกแก้วถูกไฟ คุณไทยดูมือให้ดอกแก้วหน่อยสิคะ พองหรือเปล่าก็ไม่รู้ ไทยจำต้องจับมือดอกแก้วมาดูตามมารยาท แต่มุกดากับน้ำอ้อย ค้อนตาคว่ำ อาหมวยขายกระเพาะปลา จัดการเรียกหนึ่งมาแล้วก็กระซิบกระซาบท่าทางมีพิรุธ ปล่อยให้ดอกแก้วอซอไทยต่อ เป็นอะไรไหมคะ ก็แดงนิดหน่อยครับ ดอกแก้วกลัวเป็นแผลจังเลยค่ะ คุณไทยหายาทาให้ดอกแก้วหน่อยนะคะ มุกดากับน้ำอ้อยที่รอจังหวะอยู่แล้ว เดินถือใบไม้มา คุณดอกแก้วเป็นอะไรหรือไปเหรอคะ มุกดาแกล้งถามเสียงซื่อๆ ดอกแก้วแทบจะร้องกรี๊ดในใจ พวกบ้าไม่รู้จะยกโขยงมาขวางคอกันทำไม คนเขากำลังสวีทกันแท้ๆ แต่จำเป็นต้องแสร้งยิ้มหวาน พอดีถูกบาร์บีคิวลวกนิดหน่อยค่ะ งั้นต้องนี่เลยค่ะ สมุนไพรพื้นบ้านของเรา มุกดาชูใบไม้ในมือขึ้น น้ำอ้อยรีบบอกสรรพคุณ รับรองอาการคัน เอ้ย ปวดแสบปวดร้อนหายหมด มานี่ค่ะ เดี๋ยวเจ๊จัดการให้ ทาทาถูถู มุกดากับน้ำอ้อย จัดการจับมือดอกแก้วคนละข้างและพาออกไป หนึ่งเดินยิ้มยิ้มเข้ามาหาไทย สมุนไพรอะไรวะหนึ่งคุ้นๆ หนึ่งหัวเราะก๊าก อ๋อหมามุ้ย มุกดาให้ผมไปเก็บมาเดี๋ยวนี้เองครับ หมามุ้ย ไทยได้แต่อ่อนใจ หัวเราะก็ไม่ออก หันไปเห็นหยาที่ยืนยิ้มแบบกั้นหัวเราะเต็มที่ ชายหนุ่มเห็นท่าทางยิ้มยั่วอย่างนั้นก็เดินไปหาหญิงสาวทันที แต่พอหยาเห็นไทยเดินมาก็รีบเดินหนี ไทยก็ใช่ย่อย รีบเดินตามแล้วดักหน้าหยาไว้ นึกว่ามีแต่พี่อ้อยกับมุกดา ผมไม่อยากรู้ว่าคุณดอกแก้วก็เป็นศัตรูของคุณอีกคน ศัตรูอะไรไม่ทราบ ไทยยิ้มยิ้มค่อยๆ เอียงหน้าเข้าไปกระซิบใกล้ดวงหน้าหยา ก็ศัตรูหัวใจไง หยาค้อนหน้าคว่ำ อย่าหลงตัวเองไปหน่อยเลย ผลักไทยออกทำท่าจะเดินหนี แต่มือแข็งแรงกลับรวบมือหล่อนไว้หน้าตาเฉย หยาอายจนไม่รู้จะอายยังไง ต้องรีบหลบสายตาแพรวๆคู่นั้น แถมเขายังพูดต่อว่า อ้าว ก็ถ้าไม่ใช่ คุณจะหัวเราะชอบใจทำไม นี่ถ้าคุณไม่ชอบให้ผมอยู่ใกล้ๆสาว ผมไม่อยู่ก็ได้นะ หยาพยายามดึงมือออก หลบตาแพรวๆนั้น จะอยู่ไม่อยู่มันก็เรื่องของนาย หน้าตาเป็นเห็ดแบบนี้ใครอยากจะแย่งก็ตามใจ ไทยทำท่าขึงขังกระชากหยาเข้ามา คำก็เห็ดสองคำก็เห็ด หยาก็ยื่นหน้ายื่นตาแบบไม่กลัว ก็จะบอกว่าเห็ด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 ใครจะทำไม ไทยยิ้มกริ่ม ไม่เป็นไร ผู้หญิงด่าเขาว่าผู้หญิงรัก ผู้หญิงให้จวักเขาแปลว่าผู้หญิงกวักมือเรียก ผมถือตามตำรานะ คุณต้องคิดอะไรกับผมแน่ๆเลยเนี่ย บ้า หยาเขินผลักไทยเต็มแรงแล้ววิ่งออกไป ปล่อยให้ไทยยืนยิ้มอยู่คนเดียวอยู่อย่างนั้น ส่วนหยาพอห่างจากไทยมาหน่อยก็บ่นอุบอิบ บ้า ใครจะไปคิดอะไรกับนาย แล้วก็จับมือตัวเองที่เพิ่งถูกไทยกุมไว้ สีหน้ายังยิ้มกริ่มระคนเขิน ลูกน้องของชิดชัยที่รอจังหวะมานาน รีบวิ่งออกมาหาหยา แต่ละคนอำพรางใบหน้าด้วยหมวกและแว่นตา หยาไม่ทันระวังตัวจึงถูกคนพวกนั้นรวบตัวไว้ได้โดยง่าย หญิงสาวร้องกรี๊ดกรี๊ดดังลั่นไปถึงภายในงาน ทั้งวิกผมและแว่นตาหล่นลงไปกับพื้น ไทยได้ยินก็รีบนำกำลังชาวบ้านออกมา ดอกแก้วแอบยิ้มอย่างสะใจ ทั้งๆที่มือยังคันหยิกๆจากใบหมามุ่ย แสดงว่าชิดชัยให้คนมาจัดการฉีกหน้ากากของยายคุณหยาแล้วแน่ๆ ดาราสาวแกล้งวิ่งตามออกมาด้วย และกำไลก็ฉลาดพอที่จะส่งเสียงเตือนหยา ดอลลี่ ไอมาช่วยอยู่แล้ว มาแล้ว มาแล้ว คนของชิดชัยได้ยินเสียงคนวิ่งมาพึบพับก็รีบเผ่นแนบ หยาตั้งสติได้ก็ลนลานคว้าวิกผมมาใส่แต่ไม่เข้าที่ แล้วสายตาหยาก็เหลือบเห็นหมวกคนร้ายที่ตกอยู่ หญิงสาวรีบคว้าหมวกมาสวมทับวิกผม ตามด้วยแว่นตา ไทยและชาวบ้านวิ่งมาถึงพอดี คนร้ายอยู่ไหน มันไปแล้ว เถ้าแก่สบตาหยาถอนหายใจอย่างโล่งอก ดอกแก้วกับกอกล้วยที่วิ่งตามมาจับพิรุธหยา ทำไมของผมของมิสดอลลี่ดูแปลกๆไปคะ เออ อย่างกับใส่วิก เถ้าแก่รีบแก้ ไม่เห็นจะแปลกเลยคุณ ต่อสู้กับพวกผู้ร้าย ผมเผ้ามันก็ต้องหลุดลุ่ยเป็นธรรมดา ฉันว่าถ้าไม่มีอะไรแล้ว เรากลับเข้าไปข้างในดีกว่ากำลังสนุก ไปไทยตะวัน เถ้าแก่ตัดบทหน้าตาเฉย แล้วก็เดินนำหยาและทุกคนเข้าไปในงาน ดอกแก้วมองเห็นเถ้าแก่อย่างไม่พอใจ ดาราสาวแอบกระซิบกับช่างแต่งหน้าคู่ใจ แน่แล้วต้องเป็นยายหยาแน่ๆ ไม่งั้นตาเถ้าแก่นี่ไม่ออกโรงปกป้องหรอก จริงด้วยค่ะ อย่างนี้มันต้องยิ่งท้าพิสูจน์เร็วๆ อย่าให้ถึงวันของฉันแล้วกัน ดอกแก้วอาฆาต ฉันจะทำให้มันไม่มีที่ยืนอยู่บนแผ่นดินนี้เลย ด้านไทยก็รีบเตือนหยาด้วยความเป็นห่วง นี่คุณหยา หยุดเล่นอะไรพิลึกพิลึกได้แล้ว แต่หยากลับเข้าใจเป็นอย่างอื่น นายคงอยากให้ฉันออกไปจากที่นี่เต็มทนสินะ ไทยเกาหัวยิก ไม่ใช่อย่างนั้น คุณก็เห็นว่ามีคนจ้องจะฉีกหน้ากากคุณต่อหน้าชาวตลาด หยายืนเงียบคิดอย่างนั้น ยายแม้น เถ้าแก่ กำไล เดินเข้ามาหาพูดเสียงอ่อยๆ มิส กลับกันดีกว่านะคะ เถ้าแก่รีบเสริม นั่นสิ แล้วยายแม้นก็รีบโปก โถโถ แม่คุณอย่าเพิ่งกลับเลย เพิ่งจะอยู่กับยายได้แค่คืนเดียวเอง อยู่เป็นเพื่อนยายเถอะ ยายคิดถึงลูกคิดถึงหลาน และอีกอย่าง พรุ่งนี้ก็ต้องทำขนมเตรียมทำบุญด้วย อยู่ทำบุญกับยายด้วยกันก่อนนะ เถอะนะ แล้วค่อยกลับ เถ้าแก่พยายามหาทางออกให้บุตรสาว ฉันว่ามิสแกกำลังตกใจให้เวลาแกคิดหน่อยแล้วกัน ยายมาทางนี้กับฉันดีกว่า แล้วเถ้าแก่ก็พยายามพายายแม้นกับกำไลเข้าไปข้างใน หยาหันมามองไทบอกเสียงอ่อน คุณคงเข้าใจเหตุผลแล้วใช่ไหม ว่าทำไมฉันถึงต้องอยู่ที่นี่